สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะออกไปทำฟันกัน นี่ก็คือจะให้พ่อพามานะคะ เพราะว่าดูทรงแล้วทำรอบนี้ น่าจะไม่มีแรงขับรถกลับเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับหมอก็คือจะใส่เป็นตัวหมุดหรือว่าสกรูนะคะตรงเหงือกอันนี้ฟิล์มดัดได้ประมาณ สาม เดือนแล้วนะคะนี่ก็คือจะเป็นเดือนที่ สี่ ที่มาเปลี่ยนยางแล้วก็มาใส่ตัวเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ ก็คือรู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะเจ็บอะไรเงี้ยแต่บางคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนฟิล์มอะไรเงี้ยเขาใส่กันเพื่อนบอกว่ามันไม่เจ็บนะทุกคนมันชา แต่ฟิล์มกลัวว่าหลังชาเนี่ยมันน่าอาจจะแบบมีความเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพ่อบอกว่าพ่อจะไม่เข้าไปนั่งรอนะคะ จะรอบนรถใช่ไหม
อืม <laughs> น่ากลัว
ทำไมอ่ะ เนี่ยพ่อเป็นคนที่แบบว่ากลัวหมอฟัน
อะไรอยู่ๆเอาน็อตมาเจาะใส่เหงือกบ้าเปล่า
เอ้ามันเป็นเครื่องมือ
เฮ้ยขนลุก
ฟิล์มเชื่อว่าน้องๆหรือเพื่อนๆหลายๆคนที่ดัดฟันเนี่ยก็อาจจะมีบางคนที่แบบว่าเออต้องใส่อะไรเงี้ยเหมือนกันเพราะว่ามันต้องเอาไว้ดึงฟันโยกฟันอะไรเงี้ยเออแล้วพ่อจะกลัวทำไมมันก็เป็นแบบว่าวิธีรักษาของเขาในการจัดฟันให้มันสวยอย่างฟิล์มเนี่ยก็คือจะมีซี่นี้ที่ยังไม่ได้ใส่เครื่องมือนะคะ ก็หมอบอกว่าต้องดึงให้เขาห่างประมาณสามมิลแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าห่างเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ต้องถามหมอแล้วก็ตรงเนี้ยที่ยังไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวรอใส่หมุดแล้วก็จะดึงให้มันแบบว่ามีช่องว่างมากกว่านี้แล้วก็จะใส่เครื่องมือนะคะที่เป็น bracket แล้วก็เติมฟันให้มันเท่ากับซี่ฝั่งนี้นะคะ ข้างหน้าเราก็จะตรงแล้วก็ดัดไปเรื่อยๆจนครบตามที่หมอบอกนะคะอืมก็ต้องรอดูกันด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือกำลังไปนะคะหมอนัดตอนเที่ยงยี่สิบแต่ว่าฟิล์มจะไปถึงนั่นประมาณเที่ยงนะคะเพราะว่าไอ้คำว่ายี่สิบของเขาก็คือรอคิวก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปก่อนก็ได้ก่อนด้วยก็เดี๋ยวจะรีบไปนิดนึงละกันเพราะที่นี่แบบว่าคิวเยอะมากแล้วหมอก็คือพิถีพิถันมากนะคะบางทีฟิล์มนั่งรอประมาณสองชั่วโมงเงี้ยคือแบบนั่งรอนานมากนะคะ
ฮะเคสนี้พ่อต้องรอสองชั่วโมงเลยเหรอ่ะ
เอาไม่รู้ก็แล้วแต่แบบบางทีหนูนั่งรอคิวก่อนหน้าอย่างงี้ไงมันจะรอนานนิดนึงก็นั่นแหละค่ะทุกคนรอดูกันด้วยนะคะว่าพอฟิล์มใส่ตัวสกรูหรือว่าหมุดไปแล้วเนี่ยจะพูดได้หรือเปล่าแล้วแบบอาการจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องรอดูกันด้วยนะคะเพราะหมอบอกแค่ว่าใส่ตรงเหงือกด้านในนะคะตรงนี้ช่วงฝั่งซ้ายนะคะข้างบนก็ไม่รู้ว่าแบบพอใส่เสร็จมันต้องเกี่ยวยางหรือมีเครื่องมืออะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็ต้องรอดูด้วยนะคะหมอแค่บอกฟิล์มรอบก่อนว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเตรียมใส่นะหมอพูดอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ถ้าใส่เนี่ยเราต้องเสียอีกเท่าไหร่นะคะไม่รู้ว่ามันจะแบบเป็นค่าใช้จ่ายแยกออกมาจากค่าจัดฟันประมาณ
<laughs>
สามหมื่น สี่หมื่น ของฟิล์มหรือเปล่านะคะก็ต้องรอดูกันด้วยงั้นตอนนี้ขอให้พ่อขับรถไปก่อนละกันพอใกล้ถึงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูละกันนะคะไว้เจอกันว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะคนขับรถของเราบอกเลยว่าค่ะกับถ้าเจ็บจริงๆอะไรเงี้ยฟิล์มพร้อมเอนนอนนะนอนสม
อย่าให้พ่อเห็นนะพ่อเห็นแล้วพ่อไม่มีแรงขับรถแล้วพ่อกลัว
เอ้าสรุปใครดูแลใครเนี่ยพ่อแค่มาส่งอะ
ฟิล์มต้องขับกลับเองด้วยเพราะพ่อเห็นโอ้ยไม่ไหวมือไม้อ่อน
ไม่ได
ไม่ใช่เหรอ
้ งั้นหนูจะเอาพ่อมาทำไมเนี่ยโอ้สรุปมาด้วยกันค่ะกับนั่งแท็กซี่ครับ
ทั้งคู่เลย
เออ
ฝากรถได้นี่ก่อนขับกลับไม่ไหวฟิล์มอ่อนแอ
เคยกลับมาเอาอ๋อประมาณนี้ ฮะหนูอ่อนแอเนี่ยนะ
เออ
พ่ออะไรอยู่เฉยๆก็กลัวแล้ว รถก็คือติดมากนะคะคลินิกก็คือจะอยู่ไฟแดงข้างหน้านะ อาจจะมองยังไม่เห็นเดี๋ยวฟิล์มถ่ายให้ดูแต่ว่าตอนนี้รถติดมากนี่นะคะทุกคนจะถึงแล้ว ก็คือเดี๋ยวพ่อจะไปจอดด้านข้างตรงนี้นะคะเนี่ย คลินิกฟิล์มก็คืออยู่ข้างหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตึกนี้แล้วนะคะข้างๆแฟลตนี่เลย เดี๋ยวให้พ่อขึ้นไปจอดรถข้างบนก่อนแล้วคือมันเป็นที่จอดรถอันนึงที่ฟิล์มรู้สึกว่าขึ้นยากมากรถสูงรถเตี้ยก็คือแบบ
ขึ้นยากไม่ว่าเลยฟิล์มเดี๋ยวรอฟังเสียงนะคือมันชันเออมันชันรอฟังเสียงนะ
คลอกแคลก เอ เอส เอ็มอาร์ ไม่หรอก ไม่เอาเอาเอา
โอ้โห ไม่อะไรแคลดเลย
ไม่เหลือไงก็คือตอนนี้ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มก็จะเดินลงนะคะแล้วก็ไปที่คลินิกมา ทำฟันกันอุ้ยตื่นเต้นจัง
แล้วเจอกัน
ไว้เจอกันสรุปหนูเดินมาเคาะพูดไม่ได้
ไม่เอาอย่าให้เห็นนะเดี๋ยวเป็นลม
อ่าอย่างนี้ฟิล์มก็ต้องใส่แมสอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอเดินไปคลินิกแล้วก็คุยกับหมอก่อนว่าโอเคมาถึงแล้วแล้วก็รอคิวนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวให้พ่อรออยู่ข้างบนนะคะ
สู้ๆได้จ้ะเจอกัน
โอเคทุกคนเราก็เดินออกมาจากที่จอดรถแล้วนะคะสรุปพ่อก็ลงมาหาข้าวกินตรงนี้กับซื้อน้ำส่วนฟิล์มก็คือเดินมาถึงคลินิกแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นคลินิกที่ฟิล์มจะมาทำฟันนะโอเคเดี๋ยวฟิล์มขอเข้าไปข้างในก่อนนะคะนี่นะคะทุกคนฟิล์มเข้ามาแล้วแล้วก็จะได้เป็นตัวน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะต้องอมไว้สามสิบวิแล้วก็ค่อยไปบ้วนออกนะคะส่วนตอนนี้ก็คือเห็นว่าข้างหน้าคนเราประมาณสามคนนะคะก็น่าจะเป็นคิวก่อนหน้าฟิล์มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำอะไรบ้างแต่ฟิล์มคือนั่งรออยู่หน้าห้องเลยนะคะ ไม่ชอบเลย ก็คือบ้วนไปแล้วนะคะทุกคนสามสิบวิคือนานมากแล้วก็จะมาล้างปากก่อน ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราก็รอหมอเรียกนะคะเดี๋ยวฟิล์มออกไปนั่งรอข้างนอกก่อนตอนนี้คือมาล้างปากนะคะเพราะว่าถ้าแช่ไว้นานแบบไม่ล้างฟิล์มอยู่ไม่ได้ไม่ไหวก็คือตอนนี้ฟิล์มมาถึงที่นี่ตอนเที่ยงยี่สิบพอดีนะคะตอนที่หมอนัดเลยเพราะว่าหมอนัดไว้เวลานี้ก็ไม่รู้ว่าพอมาถึงเสร็จเราจะได้คิวที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องรอนานแค่ไหนอันนี้ก็คือไม่สามารถรู้ได้นะคะแต่ก็อยากได้ไวๆนิดนึงเพราะว่ามีความแอบกลัวเพราะว่ารอบเนี้ยใส่สกรูเนาะอย่างที่บอก <sighs> ตอนนี้คือนั่งรอวนไปนะคะไม่สามารถทำอะไรอื่นได้เลยงั้นเดี๋ยวเราออกมาจากห้องปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตละกันถ้าพูดได้อะนะถ้าพูดไม่ได้ก็รอแบบว่าอ่านซับเอาละกันนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็ออกมาจากคลินิกแล้วนะคะค่าเสียหายในวันนี้ทั้งหมด สี่ พันเจ็ดสิบ บาทไอ้เจ็ดสิบ บาทที่เป็นเศษนี่คือเสียอยู่แล้วนะคะมันจะเป็นเหมือนค่าแบบว่าใช้เครื่องมือแล้วก็ค่าล้างอุปกรณ์อะไรเงี้ยส่วน สี่พัน ก็มีอะไรบ้างก็คือห้าร้อยแรกก็คือจะเป็นค่ายางจัดฟันนะคะอีก สามพันห้าร้อย ก็จะเป็นค่าใส่หมุดแล้วก็หมอบอกว่าเดือนหน้าก็เตรียมเติมฟันซ้ายขวานะคะเนี่ยซีกนี้ก็คือจะมีเติมฟันส่วนซีกนี้ก็มีเหมือนกันนะคะส่วนหมุดฟิล์มก็อยู่ข้างในเลยแต่ว่ายังไม่ได้เกี่ยวนะคะไว้รอบหน้าหรอกมั้งมันจะแบบอยู่ข้างในเลยอะทุกคนเอาเห็นนะให้เห็นอะ เออไว้โชว์ส่วนตรงกลางเหมือนกินโอริโอแล้วแบบว่ามันเลอะเลยอะเพราะว่าข้างหน้าต้องใส่เชนกันฟันห่างนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนพ่อก็คือ <laughs> หนูยังไม่ได้โชว์อะไรเลยและอีกอย่างมันอยู่ข้างในเนี่ยทุกคนมันมองไม่เห็น เดี๋ยวไว้โชว์ที่บ้านละกันบนรถน่าจะยากเดี๋ยวตอนถึงบ้านเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าใส่หมดแล้วเป็นไงก็ตอนนี้ยังมีความแบบว่าชาจากยาชานะคะเพราะว่าฟิล์มเนี่ยฉีดยาสองรอบแล้วก็มีป้ายด้วยอะไรเงี้ยก่อนฉีดมันก็เลยไม่ค่อยเจ็บนะคะพอใส่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะใช้เครื่องมือแล้วก็หมุนจื้อเข้าไปเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็คือถ้ายาชาหมดก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะจะพูดได้แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ชิลๆอยู่นะคะเดี๋ยวไว้ถึงบ้านเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่อีกรอบละกันโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแม่เห็นก็คือแม่ถามว่ากินอะไรได้บ้างฟิล์มก็น่าจะกินได้ถ้าจะทุกอย่างนะน่าจะยกเว้นของเผ็ดกับของแข็งไว้ก่อนละกันเผื่อมันแสบตรงเหงือกหรือไม่ก็แบบว่าทำหมุดหลุดอะไรเงี้ยพอหมอบอกว่าห้ามจับห้ามไปเขี่ยมันคือแบบหมอใครจะไปทำอะไรอย่างคือฟิล์มอะอย่างที่บอกใช่ไหมหมอนัดฟิล์มเที่ยงยี่สิบฟิล์มได้ทำบ่ายสองคือแบบรอนานมากนะคะแล้วของฟิล์มอะทำแค่ครึ่งชั่วโมงเองแต่แบบนั่งรอจนเปื่อยเลยนะคะรอบหน้าหมอก็นัดเหมือนเดิมเที่ยงยี่สิบเจอกันนะคะฟิล์มแบบ ฉันจะต้องนั่งรออีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังพูดได้อยู่นะคะแต่ก็อาจจะมีแบบว่ากระทบกับตัวหมุดนิดนึงเพราะเวลาพูดอะกระพุ้งแก้มของเราอะมันจะโดนนะคะมันอาจจะมีขูดอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกว่าถ้ากลัวเจ็บหรือว่ามันเกี่ยวอะไรเงี้ยก็หาเอาพวกแว็กหรือว่าไอตัวขี้ผึ้งอะมาป้ายหรือว่าสำลีเล็กๆแล้วก็มาแตะไว้ก็ได้นะคะก็กันมันบาดกับแก้มหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ฟิล์มรู้สึกว่าเออมันก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าตอนดึงจริงๆอะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าโอเคได้อยู่หรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้คือใส่แค่หมุดอ่ะเดี๋ยวฟิล์มขอโชว์นิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้ดูใส่เชนนะคะสามวงคือแบบเหมือนกินโอริโอแล้วมันเลอะฟันจริงๆนะใส่สีดำรอบนี้เหมือนจะไม่รอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วแบบเสียงหายอ่ะทุกคนติ้งทุกคนจะเห็นไหมอ่ะ อ่ะมันอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย มาเดี๋ยวเรามาดูในปากฟิล์มกันอันนี้คือซูมอยู่นะตึ๊ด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 นี่จะเห็นไหม เอาล่ะเมื่อกี้ก็จะเป็นหมุดที่ฟิล์มใส่ไว้นะคะด้วยความที่มันอยู่ข้างในอ่ะเวลาโชว์มันเลยจะยากนิดนึงนะคะแต่ฟิล์มก็ไม่อยากแบบว่าไปล้างปากตัวเองเยอะไว้เพราะตอนนี้มันยังชาอยู่อาจจะยังไม่รู้สึกไงแต่พอหายชาอะไรเงี้ยก็กลัวเจ็บนะคะก็ดูไปแค่นั้นก่อนละกันเดี๋ยวฟิล์มจะหารูปหรือว่าภาพประกอบมาแปะไว้ให้ละกันนะคะว่าฟิล์มใส่หมุดแล้วหน้าตาหมุดเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็คือยังงงอยู่นะคะว่าตอนที่ตัวเองใส่อะไรเงี้ยคือหมอเขาก็แบบไม่ได้เจาะไว้ก่อนใช่ปะแต่หมอก็คือปักไว้แล้วก็หมุนจื๊ ดเข้ามาเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่มียาชาเราก็เลยไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมากแต่หลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงก็รอดูกันด้วยละกันเดี๋ยวฟิล์มก็จะคอยอัปเดตผ่านทาง ไอ จี ของฟิล์มนะคะแล้วก็รอบหน้าเนี่ยหมอก็จะบอกว่าเนี่ยเตรียมตัวที่จะเติมฟันนะคะเพราะว่าฟิล์มเนี่ยยังไม่ได้ใส่ตัวเครื่องมือคือซี่นี้นะคะตั้งแต่บอกตอนแรกๆเลยตั้งแต่ตอนดัดฟันนะคะก็คือหมอบอกว่าเตรียมตัวที่จะมาเติมฟันนะสองข้างเลยซ้ายขวาเติมให้มันเท่ากันนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นข้างที่ต้องเติมส่วนข้างนี้ก็น่าจะต้องเติมด้วยอีกนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจแต่หมอบอกว่าซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละได้มาอัปเดตว่าฟิล์มเนี่ยจัดฟันแล้วแล้วก็มีการใส่หมุดด้วยนะคะในรอบนี้อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะที่ไปหาหมอก็คือดัดได้มาสี่เดือนแล้วรอบหน้าก็รอดูกันด้วยนะคะว่าดัดฟันแล้วจะเป็นยังไงกันอีกเดี๋ยวฟิล์มจะทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ละกันนะคะว่าการจัดฟันรอบสองของฟิล์มเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเปลี่ยนยางทุกเดือนแล้วก็จบแต่รอบนี้ก็คือ advance กว่าเดิมนะคะแต่ละทีก็คือจะแบบไม่เหมือนเดิมเลยอย่างวันนี้ก็คือมีการใส่หมุดใส่ chain ตรงกลางเนี่ยอย่างรอบก่อนก็มีใส่แต่ว่าสียางด้วยความที่มันเป็นสีเทาอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะรอบนี้สีดำชัดเจนมากนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากให้ฟิล์มมาอัปเดตเรื่องการจัดฟันหรือว่าอยากรู้เรื่องการจัดฟันเรื่องไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะมาตอบแล้วกันว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงหรือว่าถ้าใครอยากดูแบบละเอียดก็ฟิล์มเคยลงคลิปไปแล้วนะก็ลองย้อนเข้าไปดูในช่องของฟิล์มกันได้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย